ชี้จุดเสียและแนวทางการตรวจซ่อมระบบเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นเก่า สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับทางช่องพ่อบ้านงานช่าง เอาละครับในคลิปนี้เราก็จะมาตรวจเช็คเครื่องทำน้ำอุ่น Panasonic ตัวนี้ที่ได้รับความอนุเคราะห์มาจากทนายความจรูญไพรัตน์นะฮะก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะฮะ Panasonic รุ่นนี้ก็คือรุ่น ดี เอช สาม ซี ที หนึ่ง นะฮะอาการก็คือเปิด volume แล้วก็ร้อนเลยนะฮะยังไม่ทันเร่งนี่ก็ร้อนเลยแล้วก็มันไม่ตัดความร้อนด้วยนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องมาตรวจเช็คกันไปตามลำดับเลยนะฮะ เอาละครับอ่ะรุ่นนี้จะเห็นว่าจะไม่ใช้หม้อต้มนะฮะแต่จะใช้ เรียกว่าเป็นท่อทองแดงนะฮะซึ่งภายในจะมีขดของฮีตเตอร์ขดไว้ข้างในท่อนี้เมื่อน้ำผ่านท่อผ่านฮีตเตอร์ก็จะเป็นน้ำร้อนน้ำอุ่นให้เราใช้งานนั่นเองนะฮะ เอาละครับเพื่อการศึกษากันทั้งระบบเรามาเริ่มตรวจเช็คตั้งแต่ไมโครสวิตช์ไปจนถึงไตรแอ็คแล้วก็เทอร์โมสตัท ไปจนถึง ฮีตเตอร์แล้วก็ตัว reed switch วาล์วนะฮะวาล์วน้ำภายในเครื่องนะฮะแล้วก็เทอร์มิเตอร์ด้วยนะฮะ อันดับแรกเดี๋ยวเราก็จะมาตรวจเช็คตัวไมโครสวิตช์กันก่อนนะฮะซึ่งจะเป็นด่านแรกนะฮะก็ตั้งมิเตอร์มาที่ย่านวัดคูณสิบหรือคูณหนึ่งก็ได้นะฮะตรงนี้ขอย้ำนะฮะเมื่อตั้งย่านวัดโอห์มทุกย่านจะต้องปรับศูนย์โอห์มทุกครั้งนะครับ อ่าแล้วเราก็มากดตรงแป้นพัด on เพื่อเปิดไมโครสวิตช์นะฮะ แล้วก็วัดระหว่างขาสองขาของสวิตช์นะฮะ วัดแล้วเข็มขึ้นอย่างนี้นะฮะแต่ก็ยังยังไม่วางใจเราต้องปิดสวิตช์และวัดด้วยนะฮะปิดสวิตช์และวัดเข็มไม่ขึ้นอย่างนี้ถือว่าดีนะฮะอ่ะเดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้อีกครั้งหนึ่งแล้ววัดขึ้นอย่างนี้ก็ถือว่าไมโครสวิตช์ไม่เสียนะครับ อันดับต่อไปเราจะมาวัดเทอร์โมสตัตกันนะฮะไฟที่ต่อมาจากไมโครสวิตช์เนี่ยก็จะมาผ่านเทอร์โมสตัตก่อนแล้วจึงไปที่ขั้วฮีตเตอร์นะฮะในกรณีที่เทอร์โมสตัตเสียนะฮะแล้วบังเอิญตัวฮีตเตอร์มันมีความร้อนเกินพิกัดขึ้นมาเนี่ยฮะเทอร์โมสตัตก็จะไม่ตัดกระแสไฟให้ฮีตเตอร์นะฮะทำให้ฮีตเตอร์มันร้อนจนไหม้ได้นะครับ มาดูนะครับมันจะมีขั้วอยู่สองขั้วที่เราจะต้องวัดนะฮะ เราใช้มิเตอร์เข็มมิเตอร์วัดคล่อมสองขั้วนี้นะฮะโดยตั้งที่คูณหนึ่งคูณสิบก็ได้นะก็แล้วแต่นะใช้วัดคล่อมอย่างนี้นะฮะถ้าเข็มมิเตอร์ขึ้นถือว่ายังดีอยู่นะฮะวัดแล้วขึ้นอย่างนี้ก็ถือว่าดีนะฮะถือว่าดีนะครับถ้าเกิดว่าวัดแล้วไม่ขึ้นนะก็คือมันขาดนะฮะก็ต้องเปลี่ยนนะฮะตรงนี้ก็รอดไปอีกตัวหนึ่งนะฮะเอาละครับต่อไปเราก็จะมาวัด อุปกรณ์สำคัญก็คือไตรแอกเนี่ยฮะ ไตรแอกก็จะมีอยู่สามขาคือขา G ขา เอ หนึ่ง ขา เอ สอง เนี่ยตามที่เราได้วัดให้ดูกันไปแล้วในคลิปที่แล้วเนี่ยนะฮะขา G นะฮะก็จะต่ออยู่กับแผงวงจรควบคุมนะฮะส่วนขา เอ หนึ่ง เนี่ยต่อมาจากเบรกเกอร์นะฮะส่วนขา เอ สอง เนี่ยต่อไปยังขั้วฮีตเตอร์นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับขาทั้งสามขาของไตรแอกกันก่อนนะครับ ขา G จะเป็นขาที่เล็กที่สุดนะฮะถ้าเราหันขา G เข้าหาตัวเราเนี่ยฮะ ทางซ้ายของขา G คือ เอ หนึ่ง ทางขวาของขา G คือ เอ สอง นะฮะ เอาละครับ เมื่อเรารู้จักขาของ ไตรแอกกันแล้วเดี๋ยวเราก็ลองมาวัดกันดูนะครับเราตั้งย่านวัดมาที่คูณหนึ่งเช่นเคยนะครับการวัดไตรแอกต้องวัดที่คูณหนึ่งนะฮะถึงจะออกมาชัวร์นะฮะโดยปกติ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เนี่ยมันจะไม่ต่อกันนะฮะ G กับ เอ สอง ก็ไม่ต่อกันนะฮะ เราก็เปลี่ยนสายมิเตอร์เป็นสายปากคีบนะฮะเพื่อความสะดวกในการวัดตอนนี้จับไปที่ เอ หนึ่ง วัดกับ เอ สอง นะฮะไม่ขึ้นนะฮะ จับไปที่ เอ สอง วัดกับ เอ หนึ่ง ไม่ขึ้นอ่ะอย่างนี้ก็ถือว่ารอดไปคู่หนึ่งนะฮะจับไปที่ขา G วัดกับ เอ สอง อ่าไม่ขึ้นนะฮะ จับที่ เอ สอง วัดกับขา G ไม่ขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเหลืออีกคู่หนึ่งคือขา G กับ เอ หนึ่ง นะฮะ คู่นี้จะต้องขึ้นนะฮะขึ้นทั้งสองครั้งแล้วก็โอห์มจะต้องไม่เท่ากันด้วยนะฮะ เห็นไหมครับขึ้นสองครั้งต้องวัดสองครั้งตรงนี้นะเห็นไหมฮะครั้งแรกค่าโอห์มก็จะน้อยนะฮะพอสลับสายค่าโอห์มก็จะมากนะครับ วัดขา G กับ เอ หนึ่ง แล้วเข็มขึ้นทั้งสองครั้งค่าโอห์มไม่เท่ากันเนี่ยถือว่าไตรแอกดีนะครับ ต่อไปเราจะมาจำลองนะฮะการทำงานของไตรแอกก็คือไตรแอกเนี่ยมันจะทำงานเป็นสวิตช์อัตโนมัติเราก็เอาสายมิเตอร์จับไว้ที่ขา เอ หนึ่ง แล้วก็สายไฟเส้นหนึ่งจับไว้ที่ขา เอ สอง แล้วก็วัดที่ขา เอ สอง แล้วก็เอาสายไฟนะฮะไปจิ้มที่ขา G แบบนี้นะฮะ อ่ะลองดูใหม่นะฮะ ติ๊กแบบนี้นะก็คือจะทำให้ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง มันต่อกันนั่นเองนะฮะโดย สั่งสัญญาณมาที่ขา G แล้วก็จะ G ก็จะสั่งไปที่ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ให้ต่อกันถึงอย่างนี้ก็ถือว่าไตรแอกปกตินะฮะ ตรงนี้นะฮะสำคัญเหมือนกันนะเป็นบ่อยๆก็คือขา เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เนี่ยมันช็อตนะฮะถ้าวัดระหว่าง เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เนี่ยฮะขึ้นทั้งสองครั้งหรือวัดสองครั้งแม้ขึ้นครั้งเดียวก็ถือว่าเสียนะฮะ ต่อไปเราจะวัดเทอร์มิเตอร์นะฮะตรงนี้เรียกว่าเทอร์มิเตอร์นะฮะเห็นไหมฮะสายมันต่อไปที่แผงวงจรควบคุมนะฮะแผง ควบคุมตรงนี้นะฮะเราก็ต้องถอดปลายสายออกมาเพื่อเอาลวดทองแดงจิ้มเข้าไปในรูของอสายเทอร์มิเตอร์ข้างหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราก็เอาสายมิเตอร์มาคีบไว้ตรงไอ้ลวดทองแดงที่เราจิ้มเข้าไปแล้วก็วัดกับอีกขาหนึ่งของไอ้ขั้วเสียบตัวนี้นะฮะความต้านทานเทอร์มิเตอร์มันจะสูงเป็นระดับกิโลโอห์มเลยนะฮะเราต้องตั้งที่ หนึ่ง เค นะครับ ปรับศูนย์โอห์มเสียให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้สายมิเตอร์ฝั่งที่ปากคีบมาคีบไว้ที่ลวดที่เราเสียบไว้ที่ขั้วข้างหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็จะไปวัดกับขั้วอีกข้างหนึ่งนะฮะ อยู่ที่ สามสิบ เค นะฮะเทอร์มิเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็น พี ที ซี นะฮะทำหน้าที่ในการตรวจจับความร้อนให้กับฮีตเตอร์นะฮะเมื่อความร้อนที่ฮีตเตอร์เกินพิกัดขึ้นมาเนี่ยฮะความต้านทานของเทอร์มิเตอร์มันก็จะเกิน สามสิบ เค ไอ ซี ที่แผงควบคุมซึ่งต่ออยู่กับเทอร์มิเตอร์ตัวนี้ก็จะทริปตัดฮีตเตอร์ออกจากวงจรทันทีนะครับ เทอร์มิเตอร์ที่ใช้กับเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ ค่าความต้านทานมันจะอยู่ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า เค นะฮะแล้วก็อุณหภูมิที่กำหนดนะฮะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเนี่ยฮะกรณีนี้ วัดได้ สามสิบ เค ถือว่าเทอร์มิเตอร์ไม่เสียนะครับ ต่อไปเรามาเช็ค ฮีตเตอร์กันนะฮะ เราก็ปลดฉนวนที่หุ้มขั้วฮีตเตอร์ทั้งสองขั้วนี้ออกมานะครับ แล้วก็เราก็ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณหนึ่งนะปรับศูนย์โอห์มเสียให้เรียบร้อยนะครับ ฮีตเตอร์เนี่ยใช้คูณหนึ่งนะฮะ ฮีเตอร์นี่ความต้านทานมันจะไม่สูงนะฮะเพราะฉะนั้นเราตั้งคูณหนึ่งจะอ่านค่าได้สะดวกกว่านะ นะเอาสายมิเตอร์ข้างหนึ่งจับไว้ที่ขั้วของฮีเตอร์ฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปวัดกับอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ สิบสี่โอห์มก็ถือว่าโอเคนะฮะลวดความร้อนของฮีเตอร์เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเส้นมันจะใหญ่นะฮะความต้านทานมันจึงน้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาวัดอาการช็อตลงกาวของฮีตเตอร์ก็ตั้งไปที่คูณ สิบ เค นะฮะปรับศูนย์โอห์มเสียให้เรียบร้อยนะครับ การวัดช็อตลงกาวตั้งที่ สิบ เค นะครับ แล้วเราก็เอาเข็มมิเตอร์ฝั่งหนึ่งคีบไว้ที่ขั้วฮีตเตอร์แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมาวัดกับ ตัวท่อทองแดงนะซึ่งถือว่าเป็น ground นะฮะ ถ้าเข็มไม่ขึ้นก็ถือว่าไม่ช็อตลงกาวนะฮะตรงนี้ต้องวัดนะฮะเพราะว่าอันตรายนะฮะถ้ามันช็อตลง ground ก็คือใช้ไม่ได้เลยนะครับต่อไปก็คือตัว reed switch ตัวนี้นะฮะสำคัญเหมือนกันนะฮะ reed switch เนี่ยจะเป็นตัวตัดต่อกระแสไฟให้กับแผงควบคุมนะฮะด้วยระบบแม่เหล็กโดยอาศัยแรงดันของน้ำนะครับ เราปลดไอ้สายของ reed switch ที่ วงจรควบคุมเนี่ยฮะมาทำการวัดนะฮะตั้งที่คูณสิบหรือคูณหนึ่งก็ได้ก็แล้วแต่นะฮะ เราก็ใช้ลวดทองแดงนะฮะจิ้มไว้ที่ปลายสายของ reed switch ตัวนี้ฝั่งหนึ่งนะ เป็นขั้วฝั่งหนึ่งของ reed switch นะฮะสายตรงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็เอาแม่เหล็กนะฮะมาหลอกนะฮะ ตอนนี้เราใช้แม่เหล็กข้างนอกหลอกก่อนนะฮะ แล้วเราสายมิเตอร์อีกฝั่งหนึ่งไปจิ้มที่ขาหนึ่งของอีก reed switch นะฮะอ่าอย่างนี้ก็ถือว่า reed switch ยังดีอยู่นะครับเราก็เอาสายของ reed switch เนี่ยต่อเข้าไปที่แผงวงจรควบคุมเหมือนเดิมนะฮะนะเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมา ต่อไฟเข้าไปในวงจรเพื่อเป็นการทดสอบนะฮะเป็นการจำลองการทำงานของเครื่องน้ำอุ่นตัวนี้กันทั้งระบบนะฮะโดยที่เราไม่ต้องต่อน้ำเข้าไปนะฮะตอนนี้เราก็เอาสายไฟที่ต่อมาจากปลั๊กไฟบ้านเนี่ยฮะมาต่อเข้าไปที่ขั้วของเบรกเกอร์กันดูดตัวนี้นะฮะอ่ะก็ดูให้ดีนะฮะลายนิวตันต้องต่อให้ถูกฝั่งด้วยนะครับอ่ะหลังจากนั้นเราก็ปลดสายตรงขั้วฮีเตอร์ทั้งสองฝั่งนะฮะก็คือต้องปลดสายแล้วก็มาใช้หลอดไฟนะฮะแทนฮีเตอร์นะฮะจริงๆนะฮะเราไม่ต้องปลด สายตรงขั้วฮีเตอร์ก็ได้แล้วเราหลอดไฟมาต่ออนุกรมที่ขั้วเบรกเกอร์กันดูดฝั่งหนึ่งก็ได้นะฮะแต่ว่า เนื่องจากฮีตเตอร์เนี่ยมันยังต่ออยู่กับขั้วไฟเหมือนเดิมมันก็จะเกิดความร้อนนะฮะ ก็จะอาจจะเกิดเกิดอันตรายได้นะฮะทางที่ดีที่สุดก็คือเราเอาหลอดไฟไปต่อแทนฮีตเตอร์ตรงนี้ได้เลยนะฮะตรงสายไฟตรงนี้นะฮะมันจะต่อพ่วงอยู่กับ ไฟที่ไปเลี้ยงแผงควบคุมด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นสายไฟตรงขั้วฮีตเตอร์ฝั่งนี้เราก็ต้องต่อสายให้กับแผงควบคุมด้วยนะฮะเพื่อจะให้แผงควบคุมมันทำงานได้นะครับ ตรงนี้ขอบอกว่าการจำลองด้วยวิธีนี้ก็ เป็นการทดสอบเป็นการจำลองการทำงานแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะเพราะว่า ถ้าจะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราต้องต่อน้ำเข้าไปแล้วก็ต่อระบบเข้าไปจริงๆนะฮะ ตรงขั้วสายไฟ ที่ต่อกับหลอดไฟทั้งสองฝั่งนะเราก็ต้องใส่ฉนวนกันไว้ด้วยนะฮะ เอาละครับเราต่อสายหลอดไฟเข้าไปที่สายไฟของฮีตเตอร์ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็มา เปิดสวิตช์นะฮะ on สวิตช์ตรง main switch ตรงนี้จะเห็นว่า แอล อี ดี แสดงสถานะ ติดแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือเครื่องพร้อมที่จะทำงานแล้วนะฮะเราก็เปิด volume ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะตอนนี้ reed switch ยังไม่ทำงานนะฮะเราต้องใช้วิธีจำลองโดยยกเครื่องทำน้ำอุ่นเอียงขึ้นเพื่อให้แม่เหล็กไปต่อ reed switch อย่างนี้นะครับ ถือว่า reed switch ทำงานได้แม่เหล็กก็ไม่มีปัญหานะฮะ อ๋อแต่จะมีปัญหาตรง volume นะฮะเปิดขึ้นมาเนี่ยไฟสว่างเลยโดยยังไม่ทันเร่งเนี่ยอย่างนี้ จริงๆแล้วมันจะสว่างอยู่แป๊บเดียวนะฮะแต่ตอนนี้มันสว่างแช่เลยอย่างนี้แสดงว่า volume น่าจะมีปัญหาแล้วนะฮะเราก็ ถ้าเป็นของลูกค้านะฮะเราควรจะเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยน volume นะฮะแต่ในที่นี้เราจะใช้วิธีล้างหน้าสัมผัสของ ไอ วี อาร์ ของ volume นะฮะ ลองลองล้างหน้าสัมผัสไปก่อนนะฮะเพราะเราไม่มี volume ตัวใหม่มานะฮะแต่การเปลี่ยน volume ให้ลูกค้าเนี่ยนะฮะก็ต้องทำความตกลงกับลูกค้าไว้ก่อนด้วยนะว่า ถึงแม้จะเปลี่ยน volume ไปแล้วก็จริงนะฮะแต่ระบบในส่วนอื่นๆของเครื่องทำน้ำอุ่นตัวนี้นะฮะมันเก่ามากแล้วเนี่ย เปลี่ยน volume ไปใช้งานได้สักพักหนึ่งก็จริงแต่อาจจะมีอุปกรณ์ตัวอื่นเสียขึ้นมาอีกเนี่ยนะฮะ ก็ต้องตกลงกันให้ดีคุยกันให้ดีนะฮะไม่งั้น volume ใช้งานได้ดีแต่ส่วนอื่นมันเสียขึ้นมาอีกนะฮะลูกค้าก็จะต้องเอากลับมาให้เราอีกนะฮะก็ตรงนี้ก็สำคัญนะฮะเอาละครับตอนนี้เราก็ใช้สเปรย์ที่ใช้ทำความสะอาดหน้าสัมผัส ระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยฮะฉีดเข้าไปในหน้าสัมผัสของไอตัว วี อาร์ ของ volume ที่ปรับความต้านทานขึ้นลงเนี่ยนะฮะตรงนี้นะฮะฉีดเข้าไปและปรับหมุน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 จนสะอาดดีแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาวัด volume ดูกันนะฮะก็ตั้งไปที่คูณ หนึ่ง เค นะฮะเพราะ volume ตัวนี้มีค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อย เค นะฮะ ตั้งไปที่คูณ หนึ่ง เค นะครับอ่ะดูนะฮะที่ตัว volume ก็จะบอกไว้นะฮะ หนึ่งร้อย เค นะหรือตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อย เค ก็จะบอกไว้อย่างนี้นะฮะอ่ะเราจะมาวัดค่าความต้านทานของ volume ว่าขณะที่ยังไม่ปรับค่าเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งร้อย เค หรือไม่นะฮะ เราก็จับไปที่ขา วี อาร์ ของอของ volume ทั้งสองขาเนี่ยนะ มันอยู่ที่ สี่ สี่สิบ เค อ่า ไม่ถึง หนึ่งร้อย เค อ๋อ มันต่ออยู่ในวงจร เพราะฉะนั้นเราต้องปลดสาย วี อาร์ ออกหนึ่งเส้นก่อนนะฮะ ถึงจะได้ค่าที่แท้จริงนั่นเองนะฮะ เอาละครับ เราปลดสายออกแล้ว เดี๋ยวเราก็ตอนนี้เราต้องปลดออกวงจรนะฮะ เมื่อกี้ที่มันได้ สี่สิบ เค เพราะมันต่ออยู่ในวงจรนะฮะ เพราะฉะนั้นการวัดนะฮะ เราต้องปลดออกจากวงจรหนึ่งสายนะฮะ แล้วเราก็มาวัดใหม่นะครับ เอาละครับ หนึ่งร้อย เค เลยนะครับ โอเค อย่างนี้ก็ถือว่าความต้านทานของ volume ตัวนี้ยังไม่ลดนะฮะ ทีนี้เรามาปรับดูนะฮะ ขึ้นลงได้ได้คล่องอย่างนี้ ก็ถือว่าเมื่อกี้ไอ้สิ่งสกปรกมันออกไปหมดแล้ว เราก็สามารถที่จะใช้ volume ตัวนี้ต่อได้นะฮะ แต่ว่าขอบอกว่าถึงแม้เราจะล้างและก็ใช้ได้ก็จริง แต่ว่ามันก็จะใช้ได้อีกไม่นานนั่นเอง เพราะว่าเนื่องจากสภาพมันเก่าแล้วเนี่ยฮะ ระบบ ต่างๆภายใน volume เนี่ยมันก็เริ่มจะหลวมเริ่มจะ คลอนแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น ควรจะเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะฮะ ก่อนจะเปลี่ยนก็บอกแล้วว่าต้องทำความตกลงกับลูกค้าให้ดีๆว่าเปลี่ยน volume ไปแล้วก็จริง แต่มันยังอาจจะมีอุปกรณ์ส่วนอื่นที่อาจจะเสียได้อีกนะฮะ เพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นตัวนี้ก็ใช้งานมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นมันเสี่ยงนะฮะ การเปลี่ยน volume อย่างเดียวไม่ใช่ว่ามันจะใช้งานได้ตลอดนะฮะ บางทีมันไปใช้ได้สักพักหนึ่งแต่มันกลับมาเสียในส่วนอื่นอีกเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ลูกค้ายกไปยกมาอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะเสียเวลานะครับ ก็ต้องตกลงกันดีๆนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราทำความสะอาด volume เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทดลองดูกันใหม่ว่าตอนนี้มันสามารถที่จะปรับ ค่าความร้อนนะได้ราบรื่นแล้วหรือยังนะฮะตอนนี้มามาดูกันอีกทีนะครับ เอาละครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับเราก็ต่อไฟเข้าไปในระบบใหม่นะฮะแล้วก็ on main switch ขึ้นมานะฮะ ตรงนี้เห็นไหมครับไฟแสดงฐานะติดแล้วนะครับเราก็เปิดวอลลุ่มนะฮะเดี๋ยวเราก็ยกเอียงนะฮะเพื่อจำลองว่าแม่เหล็กมันทำงานไปต่อ lead switch นะฮะอย่างนี้พอยกขึ้นมันติดพอยกลงมันดับเนี่ยถือว่าแม่เหล็กทำงานได้ดีอ่ะตรงนี้เรามาลองปรับวอลลุ่มดูกันนะฮะ การเปิดนะฮะมันจะวาบอยู่นิดเดียวและนอกนั้นมันจะค่อยๆปรับความร้อนขึ้นอย่างนี้อย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะ แล้วก็ปรับลดลงอ่ามันจะลดลงลดลงลดลงจนสุดแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะฮะอย่างนี้อ่าแต่ขอบอกว่ามันอาจจะใช้ได้แค่พักเดียวแค่อ่าสักไม่กี่เดือนอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้แล้วแต่แล้วแต่สภาพนะฮะอ่าโอเคนะครับอ่ะอย่างนี้ก็ถือว่าอ่าปกติแล้วนะฮะอ่าปรับลดลงได้จนสุดนะฮะ อ่าตอนเปิดที่มันวูบขึ้นมานะนะเป็นเพราะไฟมันกระชากก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแต่มันสามารถที่จะปรับ ลดปรับเพิ่มได้อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าระบบไฟใช้ได้นะครับ โอเคนะครับเราก็ปิดเมนสวิตช์ถอดปลั๊กออกนะฮะ และก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากและก็ไม่ควรมองข้ามเพราะมันจะมีปัญหาอยู่บ่อยๆนะฮะก็คือวาล์วน้ำตัวนี้นะฮะมันจะเปิดปิดไปพร้อมกับไมโครสวิตช์นะฮะเห็นไหมครับพอกดนะฮะปุ่มพัด on off เนี่ยฮะนะฮะมันก็จะปิดเปิดวาล์วน้ำนะซึ่ง ที่พบมาก็คือมันมักจะค้างนะฮะคือ เวลา ดึงวาล์วน้ำลงมาเนี่ยมันพอปิดปั๊บเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมันจะไม่เด้งขึ้นไปเนี่ยฮะคือดึงมาค้างมาค้างอยู่อย่างเนี้ยนะฮะ มันก็จะทำให้น้ำไหลอยู่ตลอดเวลานะครับปกติเนี่ยพอเราปิดไอ้สวิตช์ on off ตรงนี้นะฮะวาล์วน้ำก็จะถูกปิดไปด้วยนะฮะวาล์วน้ำก็จะปิดน้ำ โดยน้ำก็จะไม่จ่ายเข้าไปที่ตัวเครื่องนั่นเองนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดวาล์วมีปัญหาเนี่ยฮะน้ำก็จะไหลอยู่ตลอดเวลานะฮะซึ่งจะต้องปิดก๊อกข้างนอกนั่นเองนะฮะอ่ะก็คิดว่าก็พอจะเป็นแนวทางได้แล้วนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปลองนะฮะจ่ายน้ำเข้าไปจริงๆด้วยนะฮะถึงจะ ชัวร์ว่ามันใช้ได้นะฮะตรงนี้อ่ะก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ